<laughs> สวัสดีนะคะ ช่อง SANOYouTube นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาช
มาทำแนว
มบรรยากาศ การตากข้าวนะคะ
3 บาท ว่า
วันนี้นะคะ ราคาข้าววันนี้นะคะ 8.20 นะคะ 8.20 นะคะ ถ้าเกิดว่าพื้นที่อื่นราคาสูงกว่านี้ก็ทักมาบอกด้วยนะคะ เนี่ยจ้ะพาชมบรรยากาศในการตากข้าวนะคะ โอ้โอ้ได้ มือขยันมากเลยจ้ะมือขยันมากเลยจ้ะ <laughs> ถอนละบนอ เช้านี้คุณถอนหรือยัง นี่จ้ะ <laughs> บรรยากาศจ้ะ ได้ข่าวหลายหลายพี่น้อง วันนี้ก็น่าจะแดดร้อนทั้งวันนะฮะ วันนี้น่าจะแดดร้อนทั้งวัน นี่จ้ะ
ข้าวอยากได้แต่แดด
ข้าวเม็ดสวยสวย พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เฮ็ดอีหยังบาดเนี่ย ฮะ พอหาเรารุยหายชนะทำอะไรต่อ
เอาเก็บใส่ยุ้งไง
ไม่ใช่คนน่ะ กินกันนอน
คนก็มีงานไปเรื่อยเลยเลี้ยงควายเลี้ยงวัวไปเรื่อยเลยเนาะ
เลี้ยงวัวนะจ๊ะเลี้ยงควายนะจ๊ะ
แล้วก็เดินหากิ๊ก
เดินหากิ๊กโอ้ต้องหาเผื่อช่างภาพด้วยเด้ออย่างเงี้ย
มีแล้วเนี่ยกิ๊กคนช่างภาพนี่แหละคือกิ๊กเรา
<laughs> นี่จ้ะได้ข่าวหลายหลายจ้ะ นี่จรนสั้น
จ้า ขายแล้วไปอุ้มหนึ่ง แล้วก็เหลือไว้ อันนี้ไปกิน
ได้ข่าวเยอะแยะเลย
เราจะตากทั้งหมดก็ตากไม่ไหว ทำ
ไม้นี่ซื้อมาหรือว่าสั่งก็ทำ
อันนี้ทำเอง
เหรอเก่งเลย
อันนี้เป็น
นี่ไม้ตากข้าวนะคะ
พ่อเด็กเขาทำไว้ตั้งแต่เขาอยู่นะ
อ๋อเหรอเขาทำเองเลยนะเก่งอ่ะ ทำนาคนเดียวจ้ะเนี่ย
กำลังหาคนช่วยอยู่ กำลังหาคน
ทำเองตากเองใช้เงินคนเดียวจ้ะ ลูกๆก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วนะคะลูกๆก็ได้งานดี ได้งานทำดีนะคะ ดู
จุ่ม
โอ้ยเดอะเสราโมเนี่ย รถ อ๋อซาเล้งเนาะ มาจองตั้งแต่ตอนไหนแต่เช้าเลย
เมื่อคืน
ต้องจองแต่ตอนคืนบ่
ตั้งแต่หัวค่ำน่ะ เอามา
เอากราลตุ
แล้วก็ ประมาณ 18 นาฬิกาเลยเอามาเท
อ๋อ เอาเทเราตุพัง
เทไว้แล้วก็มานอนนี่แหละมานอนเฝ้าไว้นี่แหละ
เอ็งนอนตรงไหนเนี่ย
กางเต็นท์นอนตรงนู้นเอาเก็บหมดแล้วเทเต็นท์น่ะ
อ๋อ ก็ทำอย่างนี้เนาะเจ้าบ่พลิงเองก็จะได้เก็บทัน
เราเก็บไม่ทันแต่ว่าเราเฝ้าไม่ให้เขาขโมยเพราะ
สมมุติ อ๋อ
เคยโดนขโมยมาแล้วอ่ะ
ของตัวเองอะนะ
ใช่
อ๋อมันมีการขโมยข้าวกัน
ใช่ใช่
โอ
พอเราเทเส้ร็จแล้วเราเดินเข้าไปในบ้าน
ออกมาหายเลยอ่ะ
ออกมาเขา เอาไปแล้ว
เอาไปเยอะไหม
ก็หลายอยู่นะ
โอ้
จากกองข้าวเราไปเทไว้มันสวยๆอย่างนี้นะพอเราไปน่ะมันหกเนี่ย
เออ อ๋อเขารีบ
ใช่ใช่
จัดเอ้ยเขาน่าจะรู้ไหมว่าเป็นของใครมันตากอะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยเราก็ไม่รู้
หรือว่าขับรถผ่านมาแล้วรีบเอาเลย
ไม่ใช่หรอกรถ บ้านแถวนั้นแหละบ้านที่ เหมือนน่ะอยู่ใกล้วัดนั่นแหละ
เออ
แล้วเราเห็นรอยมันรอยรถเข็นน่ะ
เออเออ
รอยรถมันเข็นไปอ่ะ เราก็รู้ว่าเออเป็นคนแถวตรงนู้นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่า
อืม
แกก็เลยทำเถอะทำบุญมัน
เออ
คนที่ขโมยข้าวน่ะมันไม่เจริญอ่ะ
นี่จ้ะ ใช่ใช่ บรรยากาศนะฮะ
อย่าให้มันโยก ให้มันโยกต้นตัวให้มันอยู่เออ
ไหนนะลูกชายก็ขยันช่วยงานด้วย แดดมันส่องอย่าฟังพุ่นนะ แล้วตากวันนี้ก็เก็บได้เลยใช่ไหม หรือกี่วันน่ะ
วันเดียวถ้า
ถ้าบาง
บางๆก็วันเดียว
อ๋อ
ๆแต่ถ้าหนาๆประมาณ2 วัน สองแดด
สองเหรอ อ๋อถ้าบางๆก็วันนี้ก็เก็บได้เลย
สองแดดแหละ
อืม
แดดเดียวนี่ยัง
เดี๋ยวจากช่วงนี้ก็ตากข้าวดีนะคะที่ว่าตรงนี้มี
มันเหนียวไม่ได้หรอก
เป็นลานกว้างนะคะก็เลยได้มีที่ตากนะคะ
ตากแดดเดียวอ่ะ ถ้าตากแดดเดียวบางๆแดดเดียวมันเม็ดมันจะสวย มันไม่หัก
อ๋อจ่าตีดเขามีเทคนิคเนาะ
ใช่มันไม่หัก
กรีมครั้งก็ปะ
ตากนานมันก็หัก
อ๋อมันกรอบเนาะ
ไม่แห้งก็มันก็ชื้น
อ่า ราคาข้าวก็ถูกถูกพี่น้องจ๋า ขอบอกนะคะถ้าราคาถูกขนาดนี้นะคะชาวนาทำและจะเก็บไว้กินเองนะคะแล้วก็จะไม่ขายให้กับพ่อค้าคนไหนนะคะ <laughs> สีบ่เฮ็ดขายให้พ่อค้าแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ให้รัฐบาลช่วยค่ารถค่าเกี่ยว
ดูติโลละ8 บาทเฮ็ดไปได้จังไดอู้เธอบาป บัตรปุ๋ยน่ะสอบเป็นพันบัตรข่าวละ ใช่จะทำแค่นิดเดียวแล้วเราก็จะปลูกต้นทุเรียนปลูกต้นลำไย อย่างละ2-3 ต้นนะไม่ได้ปลูกขายให้ไผดอก
ต้นนังของชาติ
เวลาหน้าทุเรียนนะไม่ต้องเอาทุเรียนมาขายให้ลักเขตเด้อลักเขตสิปลูกกินเอง ปลูกเฮือนละต้นพ่อ
ไอ้ที่เหลือรับไว้ปล่อยวัวควายเลี้ยงวัว
<laughs> เลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังได้ราคาดีกว่า ปลูกหญ้าอย่างเดียวจ้ะ สำนีละเด้อจ้าพาชมบรรยากาศจ้า